สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่อัดไปแล้วแล้วคลิปมันก็อัดไม่ได้ เราก็มาอัพใหม่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจุดมุ่งหมายของเราคือ ไม่พูด นี่เราก็มีโชเฟอร์ส่วนตัวมารับนะคะ จ้างเป็นจำนวนเงิน 200 บาทไทย 200 ได้ปะ200 หมกค่าน้ำมันยังไม่ได้
200 เหรียญ
200 อายบอ
ไม่ได้มา
เอ้าที่ไหนมีคุณนั่นนะแบบนี้อ่ะ
ไม่มีหรอกที่ไหน
สอง2,000ก็ถูกแล้วอ่ะรู้ไหมอ่ะ แล้วให้หน่อย
โอเคโอเคช่วยเอาหน่อยเลย
2,000 เหรียญ
หาเหรียญ
ใช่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 บัตรไม่เอาบัตร
ถ้าเกิดฉันให้เธอ
US ก็ได้
โอเค US ได้ US อ่ะมี 1 ดอลลาร์
ให้หมดละให้หมดให้หมดให้หมดโอเค
มี 1 ดอลลาร์อ่ะ
ให้หมดอันนี้ ลำปอบปันนะ
ก็ วันนี้เราก็มี M6 มารับนะคะ ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
BM อ่ะ
M3
M3
อยู่ก็ชอบโกหกเลยก็พูดหกเยอะใช่ไหม
เออไอ้ก็โกหก โอ๊ยเบื่อไปแล้วดีกว่าไปเล่นจากขับโกคาร์ท
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่ให้ตังค์ไม่เล่นแล้ว พอแล้วพอแล้ว